สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง AMN-lover ช่องของคนชอบดูอนิเมะมังงะและอ่านนิยาย วันนี้ผมจะมารีวิว นิยาย แมงมุมแล้วไงข้องใจเหรอคะเล่มที่ สิบสาม นะครับ นี่ ผมเนี่ยเพิ่งอ่านจบสดๆร้อนๆเลยนะครับ หลังจากค้างมานานแสนนาน <laughs> ผมก็ซื้อเล่มสิบสี่มาแล้วนะ ผมก็จะอ่านต่อเลย คือเรื่องนี้คือผมชอบมากเลยนะครับ ก็เป็นเรื่องที่อยู่ในอนิเมะตอนที่ สิบสี่ ขึ้นไปนะครับ สามารถหาดูได้ที่ Netflix แล้วก็ Aniplus นะ เอ้ย Ani-One ใช่ครับ ผมพูดผิดนะครับ เรื่องนี้ก็อยู่ในอนิเมะนะครับ แต่ว่าทำไมถึงผมมาอ่านเล่มนี้นะครับ เพราะว่าเป็นเล่มนี้มันจะก่อนถึงเล่ม สิบสี่ นะครับ เล่ม สิบสี่ ก็คือจะต่อจากอนิเมะเลยนะครับ ตอนที่ ยี่สิบ เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ผมจำไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ เอ่อ แปะไว้ ในคลิปแล้วกันนะครับ อันนี้ผมจำไม่ได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวจะมาดูเนื้อหาข้างในก่อนนะครับ คลิปนี้มีการสปอยนะครับ โอเค ก็คือเนื้อหาในในนี้ก็จะ พูดเกี่ยวกับตอนที่โซเฟียนะครับ ไป บุกที่อาณาจักรอันเนเลตนะครับ แล้วก็ในเรื่องนี้ก็จะมีตัวละครหลักๆก็คือประมาณสามตัวนะครับ ก็คือมีโซเฟีย มีน้องแมงมุม แล้วก็หรือ ชิโร่นะครับ แล้วก็มีแรดนะครับ ก็คือน้องยักษ์นะครับ ก็คือ น้องยักษ์ก็คือจะพูดเกี่ยวกับ ความรู้สึกตอนไปหา พระสันตะปาปาดัสตินนะครับ ส่วนน้องโซเฟียก็จะพูดเกี่ยวกับอดีตด้วยนะครับ ก็คือที่อดีตตอนไปโรงเรียนนะครับ ก็คือโดนไปฝึกมารยาทนะครับแล้วก็ไปนี่คือก็เหมือนแบบไปสร้างฮาเลมนะครับ <laughs> ในโรงเรียนนะครับ ก็คือเอ่อไปใช่ไหมครับ แล้วก็ไปทำให้คนอื่นก็คือเป็นเหมือนแบบเขาเรียกอะไรอะทาสอย่างเงี้ยครับเอ่อ เป็นไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ ก็คือเหมือนแบบไปดูดเลือดคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ ให้มาเป็นแบบเหมือนเอ่อคนรับใช้อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มีเหมือน <coughs> ก็คือเหมือนมีแล้วก็มีอะไรนะครับเอ่อหัวหน้าเอ่อกองพันที่สิบนะครับ ลูกสาวครับเอ่อแล้วก็ โซเฟียนี่ก็คือไปทำให้ไปหาเรื่องนะครับ เอ่อ คู่มั่นนะครับของเอ่อน้องคนนี้นะครับ เดี๋ยวนะผมจำไม่ได้ชื่ออะไรนะ เดี๋ยวนะ เอ้ยอันนี้ผมจำไม่ได้จริงๆนะ มันไม่เป็นไรช่างมันก่อนแล้วกันชื่ออะไรวะ ก็คือเหมือนเป็นลูกสาวนะครับ ก็คือทำให้ ลูกสาวคนนั้นเนี่ยก็คือเหมือนโดน ไล่ออกจากโรงเรียนนะครับ นั่นแหละครับทำให้แบบเหมือน เอ่อทำให้เอ่อกองพันที่สิบนะครับ ก็คือเหมือนแบบเอ่อเป็นหัวหน้านะครับ กองพันที่สิบนะครับ ก็คือเอ่อไปก่อนที่จะโดนไล่เอ่อทำให้โซเฟียเอ้ยผิดชิโร่นะครับเอ่อมาเป็นหัวหน้ากองพันที่สิบคือเอ่อแทนนะครับ เพราะว่าโดนเหมือนโดนไล่ออกจากเอ่อทัพปีศาจนะครับ เอ่อแล้วก็เขาก็ไปขอร้องให้ลูกสาวเขาเข้าไปกองพันที่สิบนะครับทำให้ตอนตอนนั้นนะครับโซเฟียนี่คือหืมโดนเล่นสยะเอ่อเยอะเหมือนกันนะครับ ก็คือตอนที่จะไปหาเรื่องเอ่อลูกสาวของอดีตเอ่อหัวหน้าอดีตนะครับ อดีตหัวหน้าเออใช่ครับ ก็คือเหมือนโดนก้มให้กราบนะครับ ก็เหมือนจะเป็นคำสาปอะไรสักอย่างนะครับ เอออันนี้ผมฮาจริงนะครับ อันนี้ก็ไม่มีปรากฏใน อนิเมะเหมือนกันนะครับ เนี่ยคือสิ่งที่ผมชอบ คือในเรื่องนี้ก็คือเหมือนจะแบบ มีรายละเอียดมากกว่าในอนิเมะนะครับ ใช่ครับ ก็คือที่ผมชอบก็คือ ก็คือมันมีหลายอย่างที่ไม่ปรากฏในอนิเมะนะครับ ก็คือถ้าเกิดใครอยากได้รายละเอียดนะครับ อ่านยากนิดหน่อยนะครับ ก็มันจะแปลกๆ มันจะไม่เหมือนอย่างที่อื่นนะครับ ปกติที่อื่นก็คือจะเป็นเล่าเรื่องใช่ไหมครับ แต่นี้มันจะเป็นแบบเอ่อเล่า passage มากกว่า คือแบบคิดยังไง คิดว่าอะไร พูดยังไง อะไรอย่างเงี้ยครับ จะไม่เหมือนที่อื่นที่ปกติเขาแบบจะเล่าว่าแบบอันนี้ไปทำอย่างนี้ อันนี้ไปทำอย่างนี้ แต่อันนี้จะเล่าสื่อเป็นคำพูดแทนนะครับ นั่นแหละครับ แล้วก็ก็มีความ พูดกับตัวเองของน้องแมงมุมนะครับ เออใช่แหละครับ เขาพูดกับตัวเองนะครับ เอออันนี้บางทีผมก็ขำดีนะครับ อืม แล้วต่อมาก็คือตอนเอ่อสุดท้ายนะครับ ก็คือเป็นบทที่แปดนะครับ ก็ก็คือมีการไปแฮ็กระบบนะครับ เอ่อเพื่อไปช่วยธิดาซาริเอลนะครับ ครับ ก็คือประมาณนี้แหละครับ ในเนื้อหาของเรื่อง อ๋อ นี่เดี๋ยวผมโชว์รูปให้ดูนะครับ เดี๋ยวนะนี่ ก็ค่อนข้างสวยนะครับ บอกบอกเลยนี่ นี่ อันนี้เป็นเทพธิดา เอ่อ ไม่ใช่ธิดาครับ เป็นจอมมารอาริเอลนะครับ นี่ถือว่าสวยเลย เดี๋ยวเรามาดูภาพข้างในกันนะครับ นี่เริ่มจากภาพแรกก็คือเป็นภาพที่น้องโซเฟียนะครับ ไปตีกับวานครับ ถ้าจำไม่ผิดวานนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าใครรู้ว่ามันเรียกว่าอะไรนะ แต่ว่ามันมันเขียนในนี้เห็นไหมครับ เอ่อว่าคล้ายวาน ผมก็เรียกว่าวานแล้วนะครับ นี่ รูปต่อมาก็คือเป็นรูปที่เหมือนเอ่อชุนเจอกับอันนี้ป่ะครับ เอ่อยูโก้ครับ ใช่ครับ เออก็คืออันนี้เป็นตอนที่สิบสี่นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ ก็คือเป็นตอนที่ยูโก้แล้วก็เอ่อไปกับ อืมก็อะไรนะครับ เป็นรัชทายาทนะครับ ไปก่อกบฏนะครับ ในอาณาจักรอานาเลตนะครับ แล้วก็รูปต่อมาก็คือ อ๋อ นี่ครับ เป็นอธิบายของเอ่อโซเฟียนะครับ นี่ รูปต่อมาก็คือเป็น นี่ อ๋อรูปที่ช่วยเอ่อไอ้นี่นะครับคาเทียนะครับ อันนี้ก็มีในอนิเมะเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือมีอนิเมะชั่วแค่ครึ่งเอ่อนิดหน่อยนะครับ ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ที่เหลือก็คือจะไม่มีในอนิเมะเลยนะครับ ก็คืออันนี้คือสิ่งที่ผมชอบก็คือมันมีรายละเอียดเยอะกว่านะครับ คือผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ว่าเฮ้ย อันนี้คือเล่มที่สิบสามเลยนะ ในอนิเมะมันแค่ยี่สิบกว่าตอนเองนะแล้วก็เท่ากับในอนิเมะนี่คือตัดไปหลายอย่างนะครับ ตัดไปเยอะเลยเหรอครับ ก็คือเนี่ยครับ คือผมมาตามในอนิเมะแล้วคือผมชอบมากนะครับ คือที่จริงอ่ะตอนแรกผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันสลับไทม์ไลน์กันจนผมไปดูช่องช่องหนึ่งนะครับทำให้ผมรู้นะครับ นั่นแหละครับ ก็คือ ตอนนี้ก็จะเป็นไทม์ไลน์ของปัจจุบันนะครับ ถ้าเกิดเป็นเรื่องเกิดเอ่อก่อนๆนะครับ ก็จะเป็นไทม์ไลน์ในอดีตนะครับ ว่าเรื่องราวการเดินทางของน้องแมงมุมที่เขาเอ่อที่เข้าตี้จอมมารนะครับ นี่ถ้าใครอยากรู้ก็ ว่าจะเป็นยังไงต่อจากในอนิเมะนะครับ ก็สามารถมาอ่านได้ที่เล่มสิบสามนะครับ ก็คือเล่มสิบสี่ก็คือจะต่อจากอนิเมะเลยนะครับ ตอนนี้ผมไม่ไหวแล้ว โอเค งั้นถ้า งั้นผมขอพอแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถมาพูดคุยเนื้อเรื่องของตอนนี้ได้ใต้คลิปนี้นะครับ ในคอมเมนต์เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ